กระโปรงขอยืนข้างบนนะคะแม่ เก็บภาพหมดหรือเปล่า ฮะ มาถ่ามาฝั่งนี้บ้างค่ะฝามือแม่ดาเนี่ย อ่าแม่ อ่าถอยไป แล้วก็ถอยกันหมดแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคนอื่นยืนแม่นั่งแหละแม่นั่ง เอาให้สองข้างนี่ balance กันหน่อยค่ะ ไหวไหมไหวไหมโถแม่เล็กดู ดูดูดู เชิญค่ะเชิญทุกคนเอาแม่พนม แม่พนมมาถ่ายแล้ว น้องค่ะยืนข้างบนเลยค่ะเอาสวัสดีค่ะป้าติ๋วโอ้ยคิดถึงเชิญค่ะถ่ายรูปกัน อ้าวแม่ปีดาเพิ่งมาสวัสดีค่ะแม่ เชิญค่ะเชิญ เชิญข้างบนค่ะนุ่งกระโปรง เออขอเป็นกระโปรงแล้วทำเนี้ยทำท่าแบบเนี้ยทำท่าแบบเนี้ยเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออมันต้องอย่างนั้น เดี๋ยวนะ เอาทีมอะไรมาถ่ายไหมคะ ส้มมาถ่ายไหมมามา มาถ่ายให้ครบทุกคนนะคะ เดี๋ยวนะพร้อมหรือยังคะ balance ยัง หนึ่ง เอา เอามาอยู่ตรงนี้บ้าง ส้มส้มมาอยู่ส้มส้มมาอยู่ตรงนี้ค่ะ แม่อะไรนะแม่มาอยู่นี่แม่ มาอยู่ตรงนี้ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง ตรงกลางก็อยู่ได้นะ โอเคครบหรือยังคะเรียบร้อยหรือยัง หนึ่งเอาท่าอะไรดีประจำตัวของเราคือ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว mini heart ก่อนขอ mini heart ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า mini heart หนึ่ง สอง สาม แชะ เอาท่าต่อไป อ่ะดอกไม้บานค่ะดอกไม้บาน เออดอกไม้บาน หนึ่งสองสามยิ้มแชะ ท่าต่อไปอะไรดีอ่ะ
นี่เหรอเอาท่านี้เหรอ
ไม่ใช่ไปแล้ว มีท่าอะไรที่ยังไม่ทำ อ่าแล้วก็อ่าแม่ที่อยู่ข้างบนน่ะกระโปรงอ่ะโชว์กระโปรงหน่อยเออ เอายิ้มด้วยหนึ่ง สองสามยิ้มด้วยค่ะแชะ แล้วต่อไปเป็นวิดีโอเนาะ ต่อไปเป็นวิดีโอ ฮะ อ๋อกดไลค์ขอกดไลค์ ให้เจ้าภาพเลยค่ะเป็นกำลังใจให้เจ้าภาพนะคะหนึ่งค่ะ ใครเรียกดาหนึ่งสองสามกดไลค์ค่ะยิ้มด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะแล้วก็ต่อไปวิดีโอนะคะ ถ้าไม่ได้ทำมืออย่างนี้แสดงว่าพอนะ เอาหนึ่งสองสามเฮ สงสารสงสารโอเคดึงด้วยดึงด้วยดึงด้วยอ่ะดึงด้วยป้าแดงเดี๋ยวดึงป้าแดงดึงป้าแดงป้าแดงระวัง อ่ะดึงป้าแดงด้วย ขอบคุณค่ะอ่ะอ่ะเร็วๆมาเซิร์กันเร็ว ยาวไปยาวไป เออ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  ฮะ
แอบดูใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่น หน้ามนสวยสะดุดตา ป่านชะนี้ถ้าไม่มีใครมา ตามหา เธอเลยสักคน แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำรวง พุ่มพวงผิวบางทางมนเจ็บตรงไหนปวดตรงไหนมากล้นหน้ามนและพี่จะคนยาทา โอ้ยชอบงามหากใครไม่ตามต้องลงเป็น แฟนของใครไม่ปรารถนา จะรีบมา น้องมาเชยชื่น แฟนของใครมอเตอร์ไซค์คิดสั้น หากวันน้ำว่าเงาคืน หากวันนี้ถ้าไม่มีโจทยืน ข้ามคืนแล้วคงจะตีทะเบียน น้องๆขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้ยชอบงามหากใครไม่ตาม แฟนว่า อยากเจอ
นี่ค่ะ
รีบมา น้องมาเชยชื่น แฟนของใครมอเตอร์ไซค์คิดสั้น
นี่ค่ะน้องส้ม
หากวันน้ำว่าเงาคืน หากวันนี้ถ้าไม่มีจอดยืน สามคืนแล้วคงจะตีทะเบียน จิกจิกจิก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จิก
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะปิดเลยค่ะ
จิก จิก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  one จีโอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สาวสาวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์แม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทุกคนมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องได้เมื่อไหร่แล้วบอกนะ จะให้พี่ถามน้องให้มาตอน
อ่านี่นี่กี่โมงเออพี่ถามได้แล้วค่ะ เดี๋ยวอาหารจะออกเลยนะคะแม่ หิวกันแล้วใช่ไหมคะ หิว หิวก็ต้องจัดให้เต็มอ้าวสวัสดีค่ะอุตส่าห์มาค่ะโอ้มายังไงคะแม่ ได้ได้ได้อ่ะมาแม่นั่งตรงนี้นะ โอ้สวัสดีค่ะค่ะ
สอง ขอโทษค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
บางทีดาดูไม่ทั่วถึงก็ขออภัยนะคะบางทีมองไม่เห็นนะคะแม่
ทักทักแม่มาลีแล้วก็เลย
โอ้ยแม่อุตส่าห์มาเมื่อไหร่เอาลูกไปสุรินทร์บอกนะคะ <laughs> พร้อมเสมอนะแม่นะ
คุณดาเดี๋ยวขอคุยนิดหนึ่ง
ค่ะ ได้ค่ะ
ว่าเพราะว่าเห็นว่า
วันนี้ยังไม่มีถ่ายรูปใช่ไหมน้องไปงานต่อ
ลูกเขาจะรีบรีบกลับใช่ไหมคะแล้วเราจะขอถ่ายรูปเขาได้ไหมคะขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูเวลา
บอกว่าแม่
เดี๋ยวดาดาพยายามพยายามเพราะว่าจะมีถ่ายหมู่แต่ว่า ถ้าถ้ายังไงถ้าเดี๋ยวดูเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดา
แม่เขาขอถ่ายใช่ไหมอ่าแม่
อาจจะได้ถ่ายค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าน้องขึ้นเร็วอ่ะเราอาจจะได้ถ่าย
ค่ะเพราะว่า
เดี๋ยวติดต่อน้องอยู่นะคะ
เพราะว่ากลัวเขาจะรีบกลับแล้วเราก็ไม่ได้อยู่แล้ว
แม่ไม่ไปต่อเหรอไม่ได้ไปที่โลกต่อเหรอ
ไม่ได้ไป
กลับบ้านเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้แม่พักที่ไหนคะสุรินทร์หรือเปล่า
ไม่ได้พักจะจะกลับคืนนี้ค่ะ
แล้วมายังไงอะลูก
มารถทัวร์
หนูขับอ๋อนึกว่าหนูขับมา
ค่ะ มาสี่คนค่ะ
ประมาณสี่คนสวัสดีค่ะเอ้ยนี่เจอกันอีกแล้วจำได้สวัสดีค่ะ จำได้สิทำไมจะจำไม่ได้ พี่สบายดีนะพี่สบายดีบางที
ก็ไปถ่ายวิดีโอหน้าวัดสารลอยอ่ะหน้าเวทีวันนั้นที่คุณป้าจำได้ไหม
เออเหรอเหรอ มาทักดามั่งนะแฟนพี่ใช่ไหม
ผมผม ผมไปกันคนไม่ให้ไปบังหน้าเวทีอ่ะอันนี้น้องสาวป้า
ถ่ายเลย
จำได้ผมจำได้
มาทักดาได้นะพี่นะมาทักดาได้นะขอบคุณพี่มากนะอุตส่าห์มาโอ้มาจากสุรินทร์เลยนะเนี่ย อืมขอบคุณค่ะ แกตำแหน่งไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสาวๆบ้านแม่เบนบ้านแม่รักนันค่ะบ้านรักนันก็อย่าลืมไปงานนะคะชวนแล้วชวนอีก อ่ะสวัสดีค่ะยังนึกว่าสองสาวนี่ทำไมไม่มาแล้วแฟนล่ะคะ
ไปทำงานค่ะ
ไม่ได้อ๋อไปแล้วเย็นใช่ไหมเดี๋ยวจะเจอกันที่นู่นเนาะ เดี๋ยวนะอาหารจะออกแล้วนะคะแม่ แม่ท่านใดที่จะเอาแบงค์ติดมาลัยนะคะมาเอาแม็กได้ที่คุณยายนะคะคุณยายนั่งข้างหน้าค่ะ ฮะ อะไรคะ
ไลน์ไปก็ยังไม่อ่านต้องให้โทรไหมหรือว่า
เอา โทรโทรก็ได้บอกว่าถ้าลูกมาเร็วเดี๋ยว คืออาหารเขาจะออกแล้ว ถ้ามาเร็วเราก็ขึ้นเร็วเราก็จะมีเวลาไงพี่นะพี่ลองคุยข้างนอกก็ได้มันจะเสียงดังไหมล่ะ
ใช่ดูดิ พอดีมาเยอะเลยไงถือ แกะหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
เอาไอ้นี่ไหมอ่ะ
เอาอะไร อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ กินน้ำนางเอกอีกแล้วเนี่ย กินน้ำนางเอก <laughs> แล้วเท่าไหร่คะแม่โอ้ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ นั่งตรงไหนเหรอ
สวัสดีค่ะ
เออแม่แม่ปีดา
เจ้าไหนคะ
แล้วสี่ อาหาร อ๋อ อ๋อจ๋า อ๋อ อ๋อจ๋าอ๋อ อ๋อ อ๋อเก็บภาพอีกช่วยเก็บภาพให้พี่เลยภาพนิ่งอ่ะพี่ไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะอาหารภาพอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเก็บอยู่แล้วเนาะขอบคุณค่ะ โต๊ะวันดียังรับทำอะไรอยู่นะคะแม่ มาแลกหน้างานได้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออเหรอแม่ดาคะ
อ้าวสวัสดี
บอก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 อ่านักดนตรีให้ทานได้เลยเดี๋ยวเผื่อเจ้าหน้าที่ไม่รู้
อ๋อทานตอนนี้ทานนักดนตรีทานก่อนเนาะแล้วเราจะให้แม่แม่ทานกี่โมงคะสิบโมง สิบโมงใช่ไหม คุณใหญ่คะคุณใหญ่คุณใหญ่แล้วก็นักดนตรีทุกคนนะคะทานข้าวได้ก่อนนะคะ ขอให้นักดนตรีทานข้าวก่อนนะคะเชิญค่ะ หิวกันแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> หิวกันแล้วใช่ไหมเดินริ้วเลย เดินริ้วเลยหิวแล้ว
นี่ต้องทานยาครับ
ทานข้าวกันค่ะทานข้าวทานยาทำเป็นคนแก่นะ อ่ะทานข้าวกันก่อนค่ะ แหมทานข้าวนี่มีแรงทันทีเลยนะ <laughs> แต่เดี๋ยวไม่ค่อยหิวเลยนะไม่ค่อยหิวน้องนิ้งเอาอะไรลูกทานเลยค่ะทานเลยค่ะตามสบายนะคะนักดนตรีเชิญเลยค่ะ น้องพิธีกรชื่ออะไรนะ น้องคนเนี้ย
น้องปาดค่ะ
น้องน้องอะไรนะน้องปัดน้องปัดคะกับน้องคนนั้นทานข้าวค่ะเอาแรงไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวน้องนันก็ใกล้มาแล้วค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย ทำเวลาใช่ อ่าคึกคักขึ้นมาทันทีนะ ค่อยมีแรงหน่อยเมื่อคืนไม่ได้พักกันเลยนะเนี่ย
ไก่นะ ไก่
อะไรเนี่ย
ไก่ปะ
ไก่หรือเป็ดไก่เหรอ
ไก่อบเนี่ยอาจารย์
ทานให้เยอะๆค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนักดนตรีทานเสร็จแล้วแม่ก็เดี๋ยวเชิญนะคะ ขาหมูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออกินเยอะๆหน่อยคนผอมๆจะได้โตไวๆอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ปลา
ปลา อันนี้อะไรคะ นี่ผัดผักเหรอบรอกโคลี อะไรค่ะ เอาคุณแขกไม่ได้มาเหรอคะ
มาครับเดี๋ยว
เดี๋ยวตามมาใช่ไหม หิวกันแล้ว เดี๋ยวก็ให้แม่แม่ทานเลยก็ได้มั้ง หิวละ อาหารออก ตอนนี้ก็เป็น อะไรก็ไม่รู้ค่ะ อันนี้สลัดค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะคะ น้องเออแล้วก็แม่แม่ทานกันได้หรือยังคะเนี่ย เอาตามสบายค่ะ น้องทำพวกแม่แม่ทานกันได้หรือยังคะ แม่แม่ใครหิวบ้างใครยกมือหน่อย แม่ใครหิวบ้างคะยกมือหน่อยเอามาเลยค่ะมาค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญทานข้าวกันวันนี้ออกเร็วหน่อยนะคะ ทานข้าวกันได้แล้วค่ะ หรือยังไม่หิวกันเนี่ยไม่ลุกกันเลย <laughs> ไม่เดินทานข้าวค่ะไม่เดิน อ่ะไปไปทานข้าวกัน
หิวอยู่พอดี
โอ้ไปเลยไปเลย ไปเลยหิวมาน้องนิดทานข้าวกันค่ะ ไปเลยทานข้าวกันแม่ ทานข้าวกันทานข้าวกันแม่สวัสดีค่ะแม่ แต่งกรดีมาก นี่แม่อะไรนะแม่สุอะไรนะชื่ออะไรนะ
แม่แดง
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ที่แต่งกร
แม่มาป้าวาลี
แม่
แม่วาลีค่ะ
ไม่ที่แม่แต่งกรเก่งไม่ใช่ใช่ไหมคนละคน
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่พี่สาวป้าแดง
คล้ายๆพี่สาวไปแดงเหรอคะอ้าวทานข้าว
พี่สาวป้าแดงค่ะมาบ่อยมาบ่อย
มาบ่อยเหรอคะทานข้าวค่ะตามสบายทานข้าวกันค่ะ โอ้โหมีหัวใจด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จแล้วทานข้าวนะคะเดี๋ยวทานข้าวกันนะคะตามสบายค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ชื่อกมลคนสวยอันนะโอ้อันนี้เขานี่แย่งซีนนะเนี่ย คู่กลางอะแย่งซีน <laughs> อ่ะอันนี้หัวใจเออเข้าใจทำเอาแล้วแม่เขาอยู่คนเดียวเนี่ยแม่ทำคนเดียวเนี่ย
ป้าทำอย่างนี้ใช่
แม่ที่จัดงานที่สุรินทร์นะคะ อ่า อ่า
ลูกมาแล้วกำลังแต่งตัว
โอเค
ทานข้าวกันเลยแม่เพราะผมบอกแจ้งแม่ดากับแม่สีไปแล้วว่าพวกผมไม่ขึ้นไปทานด้วย ตอนนี้กำลังแต่งตัวครับแม่
ให้ลูกแต่งตัวแล้วขึ้นมาเลยนะเพราะว่าจะได้ทานเอ้ยจะได้ ขายของไหมเออแม่ลียังมาไม่ถึงแม่ลีมาถึงแล้วแม่ลีมาถึงแล้วลาสมายมีนะคะแม่ติดต่อได้ที่แม่ลีนะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยค่ะ เดี๋ยวถ้าลูกลูกมาถึงแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะไม่รู้ น้องจะขึ้นมาขายของเองหรือเปล่า ก็อยากให้น้องมาเนาะ วันนี้อาจจะขึ้นเร็วหน่อย
บอกเลยว่าพวกดอกกุหลาบหรือว่าพวงมาลัยอะไรลูกขึ้นก็แขวนได้ตามสบายเลยดอกกุหลาบหรือว่าโบอะไรเงี้ย
ค่ะ ได้ได้ได้
แต่ถ้าโบมาลัยนะถ้าใส่มือดีไหม
แต่เขายังไม่เขายังไม่ได้ติดแบงค์เขายังไม่ติดแบงค์เดี๋ยว
แต่ไม่เป็นไรเราห้ามไม่ได้ ไม่แบงก์ก็แลกไปแล้ว
ไม่เขายังไม่ติดแบงค์
ไม่ต้องติดเขาแลกใส่กระเป๋าไปแล้ว
อ๋อเหรอโอเคโอเค
ใช่ ไม่ต้องติดตรงนี้แล้วมันจะหลุด
อ่าไม่ใช่แบงค์นี่นะ
ไม่ใช่เขาแลกใส่ใส่ถุงพลาสติกไปแล้วต้องเบลอ
เหรอ อ๋อ ได้ได้ได้ ก็เดี๋ยวแม่คะส่วนมาลัยที่ดอกไม้ที่ป้าแพ้เอามาแล้วก็เอ่อมาลัยนะคะที่จะคล้องให้น้องก็คล้องได้เลยนะคะตอนลูกร้องนะคะ เอาทานข้าวกันคุณยายค่ะไปทานข้าวพี่ทัศน์ไปทานข้าว
มีงานเดี๋ยวกูจะมา
มา ไปทานข้าวค่ะ
พี่น้องไม่ตักให้นะน้องไม่รู้ว่าพี่จะกินอะไร
นี่ นี่จะต้องไปตัก
อ๋อเขามีตอนนี้เขามีพิเศษค่ะ
นี่ไม่ต้องไป
โอ้โหคุณยาย วี ไอ พี ไปไหนเนี่ย
แม่ครับ
แม่สี
แม่ครับ
แม่แม่สีเดี๋ยวของไปเอาที่นู่นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปจากพี่
เอากับพี่เอากับพี่นะโอเคขอบคุณค่ะ
ไม่ได้กินก่อน
โอ้ยดาไม่เป็นไรค่ะ
ไม่กินก่อนกินก่อน
ดา เดี๋ยวให้อาจารย์เดี๋ยวให้พี่ทัศน์จัดการไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวดาเอาใส่กล่องไม่ให้ดาให้แม่ทัศน์ใส่กล่องไว้ให้ดากินบนรถ ดายังไม่หิวค่ะให้ใส่กล่องกินบนรถ
แม่จินแม่จินนั่งตรงนี้นี่ นั่งแป๊บตรงนู้นเขาชวนนั่งตรงนู้น ตัวนี้มันไม่ครบอีกอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่สี
ไม่ครบกับคนได้
ไม่เป็นไรเขาก็ไปนั่งย้ายไปนั่งกับเขาพวกเขาแหละไม่เป็นไร ยังไงเขาก็จัดการเองเนาะ
แม่แดง
อ้าวสวัสดีค่ะแม่แดง
แม่แดงนั่งหน้าแม่แดง
<laughs> ทานข้าวกับแม่แดงค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะแม่แดงสวัสดีค่ะ
แม่แดงนั่งตัวนี้แม่แดง
ทานข้าวกันนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้ถ้าถ้าน้องพร้อมเดี๋ยวอาจจะได้ขึ้นเร็วนะคะ
แม่สี
เพื่อเราจะได้ถ่ายรูปกันได้นะคะ
สวยมาก มาได้ มาได้แควนมาได้
เอ๊ะอาหารตัวนี้เข้ามาให้หรือว่า แม่สี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตักเอง
เหรอ
แต่ยังไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวถามแม่สีก่อน เชิญค่ะทานข้าวค่ะ พี่พี่ขาทานข้าวกันก่อนเร็ว เดี๋ยวน้องมาจะได้ร้องเลย จะได้มีเวลาถ่ายเยอะๆเชิญค่ะเชิญ แม่สีเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าน้องมาก็ถ้า ถ้าน้องพร้อมก็ขึ้นเลยจะได้เร็วหน่อย เนาะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวดาให้แม่ทัศน์จัดการ มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟต้มยำก็มีค่ะก๋วยเตี๋ยวปลานะคะ อย่าลืมก๋วยเตี๋ยวปลานะคะอย่าลืม อ่ะไปดูก๋วยเตี๋ยวกัน ต้มยำหรือก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟคะเนี่ยเย็นตาโฟเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะคะแม่
นี่ นี่ไง
อ่ามาทานข้าวแม่ไปไหนก๋วยเตี๋ยวก็มีเอาเลยทานข้าวปุ๊กอ่ะ ข้างนอกอะทานข้าวกันหรือยังมาทานข้าวกันค่ะ โอ้ยสวยพอแล้วอ่ะ หนุ่มไปกินข้าวมาตุ๋มไปกินข้าวยังปุ๊กไป ปุ๊กไปกินข้าว อันนี้เอาอะไรเอออันนี้เก็บเก็บไปกินข้าวกันก่อน ไปนุ้ย ไปกินข้าว กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวตามสบายค่ะ เดี๋ยวถ้าเราทานข้าวพร้อมเรียบร้อยแล้วเราก็จะจะเรียกเชิญน้องนันขึ้นเวทีนะมันจะได้มีเวลาเพราะน้องมาถึงแล้วนะคะกำลังแต่งตัวอยู่ เดี๋ยวจะมาขายลาสมายด้วยไม่รู้มาขายหรือเปล่าแม่ลีคะเดี๋ยวน้องมาขายป่ะคะ ยังไม่รู้ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวถามให้ค่ะ
เนาะมาขายหน่อยก็ดีเอาสวัสดีค่ะ
แม่ดาค่ะ หนูมาใหม่ได้ถ่ายรูปไหมสักรูป
ได้
นะ
ได้ได้แม่ไปทานข้าวก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวก็ถ่ายรูปคือวันนี้เรากระชับเวลาเดี๋ยวท่านแม่ทานข้าวเราก็จะให้ลูกขึ้นเลยเนาะจะได้มีเวลาค่ะ แต่วันนี้มีโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นพิเศษด้วย ทั้งลดทั้งแถมค่ะ แม่รีบไปทานข้าวก่อน ไปแม่เล็กไป ไปแจ๋วไปทานข้าว
ไปไหนอ่ะ รอให้คนซาก่อนเถอะเก็บไป
เดี๋ยวน้องจะขึ้นเวทีนะ ไม่วันนี้ถ้าขึ้นเร็วได้ก็ดีใช่ไหมคะจะได้มีเวลาค่ะลองค่ะ มาขึ้นสักสิบเอ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขากำลังเขากำลังมานะ
มาแล้วค่ะเห็นแม่ทัดไลน์ไปถามน้องนก
ใช่ค่ะเพราะว่า
ใช่ อ่า
อ๋อเหรอคะ ใช่ ตายแล้ว ไม่มีไม่มีข้าวหรอกแม่ดา
ค่ะเอาเลยเอาเลยค่ะ
เราไปเอากันไหม
เราไปเอาที่ไหนมา
ข้างล่างอ่ะ เพราะว่า
อ๋อยังมีใช่ไหมคะแม่ลี
ได้ข่าวว่าแม่จะจัดที่พัทยาวันที่หกเหรอ
อ๋อมีหลายชนิดหลายอย่าง
หกธันวาเหรอ ค่ะ บางทีหนูจะชวนเพื่อนมา ค่ะ
ก่อนหกธันวาก็มีงานสุโขทัยเดือนหน้าด้วยนะ
ไม่ได้ไปอะค่ะ
เหรอ
วันนี้หนูก็พรุ่งนี้หนูก็กลับตังแล้ว
เอาอย่างนั้นมางานไหนก็ได้มาเลย
อย่าอย่ามาใกล้ๆกรุงเทพพัทยาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะชวนเพื่อนมา
อ๋อ โอเค
วันนี้พารุ่นน้องมาคนหนึ่ง
<laughs> นะคะไปทานข้าวกันก่อนค่ะ
เดี๋ยว
วันนี้อาหารออกไวเนี่ยนะคะเพราะว่ารู้ว่าแม่แม่หิว ทานกันเยอะๆนะคะ เอาโต๊ะนี้เขาลุมอะไรกันเนี่ย ตอนนี้ลุมอะไรสลัดของโปรดของเราเนี่ยแหละ มีขนมด้วยบัวลอยเหรอคะ บัวลอยไข่หวาน อร่อยใช่ไหมเอาเลยค่ะแม่ จัดไป อันนี้ลาบเหรอคะลาบหมูมั้ง ลาบใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวก็มีอย่าลืมก๋วยเตี๋ยวนะคะเก็บท้องไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยนะแม่นะ ทานเยอะๆหน่อยค่ะพี่ตามสบายค่ะ แม่เก็บท้องไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ ก๋วยเตี๋ยวมีนะคะ อ่าตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวมีนะคะอย่าลืมนะเก็บท้องไปกินเย็นตาโฟด้วยนะคะ อย่าลืมก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟตรงนู้นน่ะ <laughs> โอ้โหวันนี้แม่รัฐา สวยมาก
โอ้ขอบคุณขอบคุณค่ะแม่ดา
สวยเลิศเลิศเลย
น้องน้องสาวจับแต่ง
ใช่แม่รัฐาเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> สวัสดีค่ะเอาเลยค่ะแม่ขอบคุณค่ะ <laughs> เยอะๆนะคะทานเยอะๆแม่ ทานเยอะๆวันนี้อาหารออกเร็วอย่าโกรธนะคะโกรธไหม <laughs> ชอบอีก วันนี้อาหารออกเร็วนะคะผิดเวลาอย่าโกรธนะคะโกรธหรือเปล่ามีใครโกรธบ้างเนี่ย อะมีใครโกรธบ้างเนี่ยอาหารออกเร็วเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้เวลาทานเมื่อเช้าทานอะไรมายังคะพี่
อ๋อทานแซนด์วิชมาเดียวค่ะ
ทานแซนด์วิชอ้าวตามสบายค่ะก๋วยเตี๋ยวก็มีนะคะ ก๋วยเตี๋ยวฝั่งนึงก็มีนะไม่ชื่น ตามสบายนะคะทุกคน แม่ก็ทานสลัดน่ะ เยอะค่ะ มี มีสลัดด้วย อ้าวตามสบายค่ะวันดีขาบัวลอยค่ะเขาบอกอร่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อาจจะ อาจจะใส่กล่องไปทานพี่ไม่มีเวลาทานแล้วค่ะตามสบายค่ะ เอาเลยแม่ ตามสบายแม่พัชนี ไม่เจอนานมากเลย ทานเยอะๆนะคะ อ่าเดี๋ยวทานเยอะจนใส่ชุดไม่ได้ล่ะเป็น <laughs> ทานทานไปทานมาเอ้าทำไมมันพุงทำไมมันพุงมันใหญ่กว่าเก่า <laughs> ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยลด นะพรุ่งนี้ค่อยลดนะ <laughs> อย่าลืมก๋วยเตี๋ยวนะคะเย็นตาโฟตามสบายค่ะไม่หิวค่ะ โอ้โหอันนี้อันนี้หิวจัด <laughs> ตั้งแต่ห้าทุ่มเมื่อคืนน่ะแวะเซเว่นมันก็ไม่อิ่มเนาะเอาเยอะๆเลยเนาะเดี๋ยวชุดใส่ไม่ได้อย่ามาว่านะ โกรธไหมเนี่ยอาหารออกเร็วโกรธไหม จริงอ่ะ <laughs> อร่อยไม่เดี๋ยวเผื่อลูกจะได้ขึ้นเร็วไง ใช่ไหมแล้วเราจะได้มีเวลาถ่ายรูปไปเร็วด้วยแล้วก็มีเวลาถ่ายรูปไง
ตามกันไปเลยใช่ไหมคะแม่ดา
หา
ตามแม่ดาตามไม่เล็กพวกแม่เล็กไปเลยใช่ไหมคะ
ตามค่ะไปด้วยกันนะคะ หมูแดงทานยังคะ จ้าทานเยอะๆหน่อยนะเหนื่อยนะเดินตลอดเลย นะพี่ยังไม่หิวค่ะ เดี๋ยวพี่อาจจะ ไปทานบนรถ เดี๋ยวส่งกล่อง <laughs> เอากล่องมา
เออเอามาจะใส่หรือยัง
เอามายัง
เดี๋ยวลืมเดี๋ยว
เนี่ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกอาจารย์แม่ล่ะ ทานเยอะๆทำไมมีสองคนล่ะคะเนี่ย ฮะเหงาไหมสวัสดีค่ะ <laughs> เหงา ทานเยอะๆนะคะมีก๋วยเตี๋ยวนะอย่าลืมนะก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟค่ะ อย่าลืมก๋วยเตี๋ยวนะคะเก็บท้องไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวด้วย เย็นตาโฟ เดี๋ยววันนี้อาจจะได้ออกเร็วหน่อย เดี๋ยวลูกมาจะได้อาจจะได้ขึ้นเลย จะได้มีเวลาถ่ายรูปไปค่ะ ไม่ไปได้ไงอ่ะสงสารลูกอ่ะ
วางไว้ข้างหน้า
ทานอะไรยังแม่ อยู่ไหนอ่ะ แล้วหาอะไรคะ
หาน้ำเด็กเขามาเสิร์ฟใช่ไหม
น้ำ วะ นึ่ง น้ำเนี่ยต้องต้องน้องคนนั้นอ่ะ ไม่รู้เขาเอามาจากโต๊ะไหน
แม่สีก็บอกให้ไปเอาลากโต๊ะมาให้ลูกชายนั่งตัวหนึ่ง
เออมาสิ
ทีแรกก็ไม่เข้าบอก
มาสิมาสิ มาสิมาสิ
ดา ดา
ไหนอะพี่ทัศน์
ดาคนซาแล้วดาลองดูอาหารที่ดาอยากได้อะไรเดี๋ยวพี่ไปตักให้
อยากได้เหรอ
ดูสิ ไก่ก็ได้นี่
อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย
นี่
ลาบปลาดุก
อร่อยป่ะ
ลาบ
อร่อยไหม
ยำปลาดุกฟูอร่อย
อร่อย
เอาลาบปลาดุก
ลาบปลาดุก
อันนี้นะ
อืม
ข้าวไม่ต้องเยอะอันนี้อันนี้อะไรโปโปะ
ปลากระพง
อะไร ยำ
ปลาลาบปลา
อ่ะแล้วนู่นหน่อยนึงอ่ะแล้วนี่หน่อยพี่ทัศน์นี่นี่อันนี้ดูไม่มันจะครบแล้วเนี่ยนี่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 นะ
สั่งเว้ย
เอา
อาจารย์แม่
เอาลาบไปเผื่อหน่อย
อ่ะนี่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 จะครบแล้ว
สั่งทุกอย่างเลยเว้ย
เอาเอานี่ราดด้วยนะ
มีกล่องกี่กล่อง
สองกล่อง
ลาบไม่อร่อย ข้าวเอาไหมข้าวเอาไหม
อ่า เอาสิคะอาจารย์แม่
ไม่รู้สิมันมีสองกล่องไง
เออนั่นแหละอีกกล่องหนึ่งพี่ใส่อะไรใส่ไป ผลไม้ก็ได้ มีบัวลอยอร่อยนะเขาบอกเขาไม่มีบัวลอยให้เหรอเนี่ย
ไม่
แล้วอย่าลืมก๋วยเตี๋ยวนะ เตี๋ยวเย็นตาโฟอะค่ะ
หมุนหมุน
จริงเราก็กินได้นะเนี่ยไม่ใช่ว่ากินไม่ได้
กินได้
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนแล้วกันค่ะ เออเดี๋ยวไปกินนี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันนะคะขอแม่ดาไปกินข้าวก่อน